ใครจะชนะ เฮ้ย กูตอบมาดิกูตอบมาดิ
แต่ว่า
อุ้ยอุ้ยตู้
แกพร้อมที่จะไปข้อต่อไปหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ไอ้ของจริง ไม่เหี้ย
เสือสมิงของจริง
อุ้ยเสือสมิงถูกอันนี้คืออะไร ไวไว ไวเพลงนักเลงขาสั้นไววัดวัยรุ่นสร้างตัวโอ้โหไวเพลงนักเลงขาสั้นแล้ว
มึงอยากตีแกล้งกูเหรอ
อธิบายและบอกความหมายของภาพนี้ซะ
ครับ ขาเย่แล้วกันเอา
ไม่อะไรดีที่สุด
ไมโครโฟน
ไม่พี่ลมพร
ไมเคิลแจ็คสันเอาสองข้อเลยอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร
คือเหี้ย
เอ้าผิด
ถ้าวัวหายต้องแจ้งใคร
แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งเตือนแจ้งความนี่อะไร ท้ายคืออะไรกูจะตอบอะไรดีวะนี่แล้วกันเนี่ย
เอากูผิด
วัวสายพันธุ์อะไร
มันวัวกี่โมงเนี่ยเฮ้ยถูกวัวหายล้อมโคกมันนี่มันคืออะไรอะภาษาอะไรเนี่ย
วูดสุดโหด
วูเท วูเทวูเทวูเทนี่ไงวูเทถูก
ปลาอะไร
ปานามา โอ้นี่แล้วกันปานามาเอ้ยถูก
ดอกไม้สุดเจ๋ง
ดอกใหญ่มากดอก flower มีผู้หญิงเป็นร้อยผู้ชายเป็นดอกอันไหนเจ๋งนะนึกว่าดอกเนี่ย flower นี่ไง
เซียน
เสียอะไรวะ กูตอบดอกไม้อ่ะเสียหลังเสียนแป๊บโบเสียเตย
ลูกสุดโหด
ลูกผู้ชายเป็นดินลูกบ้าบรดาพ่อผม ก็ลูกบ้าบรดาพ่อผม
จะสุดโหด
สะพานสเลแมนสระบุรีสนามฟุตบอลสระบุรี เฮ้ยกูไม่อยากช่วยนิวเลยเฮียรถอะไรทัวร์ VIP รถดีรถน้ำดำหัวรถในวรรณคดีไทย แล้วมึงดูดิภาพอินเสิร์ตมาให้ เกี่ยวเฮียอะไรกันเอ้ยถูกอยู่เออได้มาอีกอะ คือเฮียอะไรเอ้าประการของข้านี้ในวิดีโอดังกล่าว
ไม่มี
ข้อ
คน
คลิปสุดแปลกบน
ห้าแล้ว
YouTube ลูกบาสมันด่าพ่อผม อุ้ยแล้วสามคนลูกบาสมันด่าพ่อผมบอกความหมาย เกือบถูก คืออะไรกด
กูขับจนกูไม่ได้เรียก
ดูมีเดียกันไหนอีกรอบนะ อันนี้คืออะไร
ไอ้ยี่ที่อยู่ข้างล่างนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
เอามาดูกันใหม่มีขนมปังหมูหันนครสวรรค์กับ skeleton แล้วก็ผีฟรีไฟถ้า Na เท่ากับโซเดียมแล้ว Me ในตารางธาตุคือธาตุใด
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอ ฉันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหน มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอเดียวเท่า ฉันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหน
คะแนนคูณ 2 ออกจริงไหม
คะแนนคู ณสองอัศจรรย์ อ่า ไอ้เหี้ย
ไปดูมีเดียซ้ำอีกรอบ
เฮ้ย real old fucking
ตรงแก้สมการนี้
ฮะ หุย
ถูกกันหมดเลยโอ้โหจากสมการนี้ทำไมถึงเป็นข้อหนึ่งไหน
เพราะว่ามันดอซอยอน
บ๊อบ
เวดายันนะคม
นอม ดอ
ตั้งชื่อสมการของคลิปดังกล่าวให้ถูกต้อง ไปแล้วมันถูกกันหมดเลยเจอทักษิณตอนตี 3เกือบไม่รอดใครอ่านข้อ2ได้บ้าง
หุย ไม่รอด
เพลงนี้ถูกแต่งขึ้นในสมัยใดของประเทศไทย แล้วลองเงียบๆนั่น ยังไม่ถูกครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเพลงที่ถูกแต่งขึ้นในสมัยอันนี้นะครับ ม้าตัวใดพาพระเจ้าตากชนะศึกสู้กับประเทศอาร์กติก
หืม
ยังไม่ถูกนะครับ
เฮ้ย
ไอ้หัว
แต่ ใครตอบถูกเห็นหมาที่มันจับมือกันไหมครับ
ครับ
นั่นเป็นทะเลที่เชื่อมระหว่างอาร์กติกกับประเทศไทยนะครับคะแนนคูณ
จริงหรือเท็จ
2ฉากนี้เป็นฉากที่ถูกลบออกจากหนังเรื่องช้างก้านกล้วยใช่หรือไม่
จริง
เอ้ยใช่นะครับฉากนี้เป็นฉากที่ถูกลบออกจากฉากหนังก้านกล้วยนะ ฉากนี้ถูกลบออกจากหนังโฟคิงใช่หรือไม่
ฮะมันคืออะไร เฮ้ย โอ้ย
ไม่จริงนะครับ
เอ้า
คือ มึงดูโฟคิงกันจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีเหี้ยนี่อยู่ในโฟคิงจริงเหรอ นกตัวไหนมีสายพันธุ์เดียวกันกับโกลเด้นรีทรีฟเวอร์
ในรูปนี้น่าจะเป็น
ข้อสุดท้ายมีเวลา1นาที30วิทหารในภาพเหล่านี้คนใดเป็นทหารที่ได้รับการชนะเลิศการกินจุและการแก้สมการก๋วยเตี๋ยวไข่เค็มได้คนแรกของโลก
ตอนนี้มันอยู่ในหลักการนะครับคือว่า ถ้าเป็นสีฟ้านะครับมันก็จะ น่าจะลบกันในสงครามย่างกุ้งนะครับน่าจะมี เขาเรียกอะไรนะ สมการในการปรุงก๋วยเตี๋ยว
คือผมจะบอกว่า
เหลือง
น่าเสียดายไม่มีคนดู
ต้นไม้พวกเนี้ยถ้าเกิดแบบได้
ยางอยู่ซ้ายไม่ปลอดภัย
คือเราสอบหน่อยครับ
นี่ค่ะ46 Pro Max นะคะ
รถไฟ รถไฟมา ตา ตามมา ตามารถไฟ
มาได้ไงวะไอตัวเมื่อกี้ ทำมาป้างอ่ะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นสี่ได้เวลาจีหอย